ไปนั่งทำอะไรตรงนั้นอีกล่ะ ทำอะไร
แม่งยุ่งกับกูจัง อยากรู้ทุกเรื่อง
พูดว่าอะไรนะ
อ๋อ บอกว่าหนาว อากาศมันหนาว ยุงมันชุมจัง
ใช่เหรอ
เออ นี่โกนหนวดอยู่นี่ ลองที่ซื้อมาใหม่ไงว่ามันจะดีไหม
แล้วมันดีไหม
เนี่ยดูดิอ่ะ ดีไม่ต้องใช้มีดโกนแสบ
ไม่ต้องโดนบาดด้วยใช่ไหม มันบาดไหมแบบเนี้ย
ไม่บาดเลยเนี่ย ไถไม่เป็นก็ได้เนี่ย ไถท่าไหนก็ได้เนี่ย ตัดผมมันได้
นอกจากหนวดจากเคราล่ะ
ตัดผมมันได้เนี่ย ได้ทุกอย่างอะ ไงเนี่ยตัดโชว์เลย
ฉันตัดให้ผมอะ
ตัดโชว์เลยเนี่ย
ตรงข้างหน้าเนี่ย